เมื่อเด็กๆเข้าสู่วัยที่เริ่มอยากลองและอยากเรียนรู้ สิ่งสำคัญก็คือการหากิจกรรมแสนสนุกที่ช่วยส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับลูก โดยเฉพาะกิจกรรมที่ช่วยกระตุ้นประสาทสัมผัสทั้งห้า ซึ่งมีส่วนสำคัญในการเรียนรู้และทำกิจกรรมต่างๆของเด็ก
วันนี้พี่แจ็คมีตัวอย่างกิจกรรมที่เกี่ยวกับการกระตุ้นประสาทสัมผัสสองกิจกรรมง่ายๆที่สามารถทำได้ที่บ้านมาฝากกันนะครับไปดูกิจกรรมที่หนึ่งกันเลยครับกิจกรรมปั้มแปะภาพปริศนา อุปกรณ์มีดังนี้ครับ
วัสดุอุปกรณ์นะคะ แป้งโด สิ่งของต่างๆที่ใช้สำหรับนำมาปั๊ม เช่น เปลือกหอย ตัวต่อ ของเล่นที่มีรูปร่างต่างๆ หรือของใช้ที่หาง่ายภายในบ้าน ไปดูวิธีเล่นกันค่ะ นำแป้งโดมาคลึงเป็นแผ่น จากนั้นนำสิ่งของที่มีอยู่ในบ้านมาให้เด็กๆปั๊มลงไปในแป้งโดค่ะ ประโยชน์ของการทำกิจกรรมนี้นะคะ หนึ่ง เด็กๆได้ใช้กล้ามเนื้อมัดเล็ก ทำให้กล้ามเนื้อมัดเล็กแข็งแรง ส่งผลให้มีทักษะในการเขียนได้เป็นอย่างดี สอง ช่วยฝึกทักษะการสังเกต และการเรียนรู้คำศัพท์ที่เกี่ยวกับสิ่งของรอบตัว
กิจกรรมที่สองตามหาบ้านรูปทรงอุปกรณ์มีดังนี้
หนึ่ง เชือก จะใช้สีอะไรก็ได้นะคะ สอง สิ่งของต่างๆที่มีรูปทรงสี่เหลี่ยม วงกลม สามเหลี่ยม วิธีการเล่นนะคะ นำเชือกมาทำเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม วงกลมลงบนพื้นค่ะ จากนั้นนำสิ่งของต่างๆที่มีอยู่ในบ้าน เช่น ลูกบอล ฝาขวด สมุดหนังสือ ตัวต่อ หรือของเล่นที่มีรูปร่างรูปทรงสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมวงกลม มาให้เด็กๆคัดแยก ลงในรูปทรงของเชือกที่วางไว้บนพื้นค่ะ ประโยชน์ของกิจกรรมนี้นะคะ หนึ่ง เด็กๆได้เรียนรู้และทำความรู้จักกับรูปทรงต่างๆ สอง ฝึกทักษะการสังเกตและใช้ความคิดในการเชื่อมโยงลักษณะสิ่งของรอบตัวให้สัมพันธ์กับรูปทรง
เด็กๆลองไปทำกิจกรรมนี้ดูนะครับแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าพี่แจ็คจะหากิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆได้ทำกันนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ